ได้เวลาฮีโร่ ใช่ไหมแมว ดูนี่แมวดูจอดิ
โอ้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 
เนี่ยมาร์คเนี่ยมาร์คที่กูบอกของเสริมเนี่ยอันเนี้ย1,200เลย ไอ้ มาร์ค มาให้
เรียบร้อยพี่ดอนพี่มาร์คบินแล้ว
มาร์คบิดโหดมันกดใครมา
เรียบร้อย อันนี้ผมเปิดไลน์แล้วนะพี่
เอาเฮียแล้วไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้องเดี๋ยวฟ้องเห็นว่าไปไลฟ์ถามว่าเสียงใครแปลงร่างไง
เด็กกระปิดไอ้เหี้ย ผมโดนเด็กกระปิดดิฮัลโหล
ไม่โดนหลอก
โดน
ไอ้เข็มขัดมันจะไปโดนได้ไงเข็มขัดเนี่ย พี่ซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ยเข็มขัดเนี่ย
นี่มัน อ้าวพี่แล้วฟาร์มบัวฟาร์มแกะผมหายไปไหนหมดอ่ะ ตัดหายหมดเลยเนี่ยหมดกรงเลย
อาจจะโดนไอแมวแดกไปก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย ตอนให้ระเบิด
โอ้เชิด
ผมว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยดีว่ะ
เน็ตระเบิด
เออเนี่ยผมไม่ค่อยดีว่ะแล้วตัดได้ทุกเมื่อเนี่ย
ไอ้เฮ้ย TikTok live อัปเดตโอ้โน
เรียบร้อย พี่แมวโดนหวด
แมวแมวสนใจป่ะแมวสนใจป่ะ
ไม่
ลงทุนเพื่อนอ่ะ กูได้ยินแล้วแมว
<laughs>
สงสัยต้องมาซื้อเพศเข็มขัดแปลงมา ถ้าผู้ใหญ่ใส่
ในเจ้าอีกแล้วพี่
อือฮึ
เสือเขา
อ้าว ต้นไม้แม่งหลอกกูพี่ตัดไม่ได้
ทำไมหรอก
ไหนๆก็มี stick แล้วโอ้ยนี่ NPC มึงมานี่ว่ะ ไว้กูแลกของหน่อย
เชื่อมโปร่งใส
NPC มันหายไปไหนวะ
โดนแดกเลยเหรอ
ผมเก็บไว้ที่บ้านเลยมันจะหายไปได้ยังไงวะ กลับมาอีกทีแม่งหายไปแล้ว
มันโดน respawn เปล่า
โอ้ no
เรียบร้อยแล้วเต็มที่
แม่ง respawn เหี้ย
โดนรีสปาร์
yes sir โอเคผมได้ skill หนึ่งละ เพิ่งได้ด้วย <laughs> อันนี้อยู่ๆพี่มาก็หายไปเลยพี่เกิดอะไรขึ้นวะ คือเขาโดนเล่นแล้ว
จึงจะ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 
<chuckles>
อูอีอา อูอีเอ
อะไร โอ้ย
อ่ะเป็นไงบ้างเนี่ย
อยู่ดีพี่
ทุกคนระเบิด
ยังอยู่ดีพี่ยังอยู่ดี
ดูดีทำไมไม่เห็นแม่รัวๆเลยวะ
อันนี้เขาเพิ่งเข้ามาพี่
อ๋อรัวๆจบละ
ผมกำลังไอ้นี่อยู่
แล้วซอมบี้มัน
อ่า
มาเข้าไอ้นั่นได้ไง
ไหนพี่ อ๋อ มันมีทางเดินข้างหลังอยู่พี่ เฮ้ย เฮียเพชรเลยเหรอ
เออเช็ดเลยนะ กลัวอะไรอะกลัวอะไรของ damage อะของ damage เลยนะ
โอ้สุดยอด
ชาร์จเป็นสี่อะโคตรโหดอะเป็นสี่นั่นไหม
เออมาร์ค
หืม
ไม่เห็นว่าของราคาแพงที่บอกว่าของเสริมแม่งอะ
เออ
เนี่ยมีแค่เนี้ย
มันแพงเพราะอะไรวะมันแพงเพราะอะไรวะ
มันมีลูกเล่นในตัวไง
อ๋อ
มันมีลูกเล่นในตัวอย่างเงี้ย ลูกเล่นในตัวไอ้
เฮ้ยจริงจริง
เนี่ยแค่ปุ่มกดเนี่ย
แต่แพงแต่แพงเกิน จริงจริงแต่แพงเกิน
แต่ ลูกเล่นในตัวไงลูกเล่นในตัวตอบแปลงร่างไง
เอ้ย
เนี่ยลูกเล่นในตัวแปลงร่างก็เป็นอย่างเงี้ย
ข้าวไม่พออีกเหรอ เป็นไง
อืม
เนี่ย
เฮ้ย
ยอดเลย
เจ๋ง
โคตรไอ้
ขอน้ำปังหน่อยดิมีขนมปังเหลือปะ
ไม่มี
ระยะไม่ขนมปังขนมปัง